สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าเราอยากจะทาสีรั้วที่หน้าบ้านเราอะค่ะ เราจำเป็นจะต้องเลือกสีไหมคะ ที่จะเหมาะสมอะค่ะ
ครับ การเลือกสี ย่อมดีกว่าไม่เลือกสี
ค่ะ
แต่การเลือกสีเนี่ย
ค่ะ
มัน มันมีให้ผลหลายอย่าง
ค่ะ
เช่น เราต้องการเป็นตัวลาภ ต้องการเป็นตัว ตัว ตัวบทบาท หรือต้องการให้เขาส่งเสริมเรา
ค่ะ
เพราะงั้นอันนี้ทั้งหมดมีสามอย่างนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือให้ต้องการเป็นธาตุเดียวกับเรา นะ ก็ ก็อยู่ที่เราตั้งเป้า แต่ถ้าสมมติว่า หน้าบ้าน ส่งเสริมเรา
ค่ะ
บ้านเรานั่งอยู่ที่ทิศตะวันออก สมมติเอาทิศตะวันออกมาเปรียบเทียบ ทิศตะวันออกคือธาตุไม้ เพราะงั้นหน้าบ้าน จะเอาส่งเสริมเราก็ต้อง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ คือเป็นธาตุน้ำ
ค่ะ
น้ำก็จะมาส่งเสริมไม้
ค่ะ
ก็จะมาส่งเสริมเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะเอาเป็นตัวราก
ค่ะ
ไม้ที่คาดดิน เพราะงั้นหน้าบ้านเรา
ค่ะ
ก็ต้องเป็นสีเหลือง หรือสีไข่ไก่ คืออมเหลืองอ่ะ
สีเหลืองอ่อน
สีให้มันมีอมเหลืองบ้าง
ค่ะ
นะ ก็คือเป็นสีไข่ไก่ นะ ก็ ก็จะ ก็จะเป็นตัวละ
ค่ะ
ก็ ก็จะเป็นตัวตัวราก
ค่ะ
นะ แต่ถ้าหากว่า จะเป็นตัวบทบาทเรา ไม้ให้กำเนิดไฟ
ค่ะ ไฟค่ะ
ไฟก็เป็นสีแดง เราก็ใช้สีแดง
ค่ะ
ครับ พอทาสีแดงก็เป็นบทบาทของเรา เพราะฉะนั้นอยู่ที่เรา เรา
จะเลือก
ตั้งเป้า ตั้งเป้าแบบไหน นะ เราก็ ก็ ก็มา ตั้งเป้า ในนี้มันมีสามตัว หนึ่ง ส่งเสริมเรา สอง เป็นลาภเรา สาม เป็นคู่ธาตุเรา
ค่ะ
คือเหมือนกับเรา
เป็นลาภค่ะ
มี มีสามบทบาทที่ให้เราทำเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ได้
หลังบ้านเราเป็นธาตุ เป็นอยู่ตัวตะวันออกก็คือธาตุไม้
หน้าบ้าน หน้าบ้านเป็นตะวันออกธาตุไม้ค่ะ
เราก็ เป็นธาตุไม้
ค่ะ
รากของไม้คือดิน
ค่ะ
ดินคือสีเหลือง เพราะงั้นถ้าเราต้องการ
ค่ะ
จะเป็นรากหน้าบ้านเป็นรากของเรา เราก็ใช้สีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คำว่าใช้สีเหลือง
ค่ะ
สีเหลืองถ้าเป็นกลางๆก็ ก็เหมือนกับสีไข่ไก่
ค่ะ สีครีมไข่ไก่ค่ะ
นะ ก็คือ คือเหลืองอ่อนๆ นะ เหลืองอ่อนๆ มันก็ดูไม่
ค่ะ
ไม่ฉูดฉาดเกินไป
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวที่
หน้าบ้านก็เป็นรากของเรา
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า เราจะให้หน้าบ้านเรา ส่งเสริมเรา หน้าบ้านส่งเสริมเรา
ค่ะ เป็นธาตุน้ำ
ธาตุที่ส่งเสริมไม้ก็คือ
คือธาตุน้ำ
ก็คือน้ำ
ค่ะ
น้ำเราก็ทาสีฟ้า
ค่ะ
สีน้ำเงิน หรือสีดำ
ค่ะ
สีดำคงไม่มีใครทาหรอก
ค่ะ
นะ ก็คือไม่ทาสีฟ้าก็ทาสีน้ำเงิน แต่ถ้า
อ๋อ
ถ้าเราต้องการ ในนี้ลาภ
ลาภแล้วก็ส่งเสริมค่ะ
ลาภคือสีเหลือง บทบาทคือสีแดง นะส่งเสริมเรา
ส่งเสริมค่ะ
ก็เป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงิน
ค่ะ
ครับเพราะงั้นมันมันมีสามบทบาท
สามบทบาทค่ะ ทีนี้ส่วนถ้าเป็นเป็นทิศอื่นๆ
อยู่ที่เรา
เดี๋ยวเราจะเขียนให้กับ เอ่อ แฟนคลับของเราได้ดูอีกทีหนึ่งดีไหมคะ ตรงนี้
โอเคก็เขียนได้ก็
เป็นเอกสารอีกทีหนึ่งนะคะ
นะก็ก็ทำบทบาทแบบนี้แหละ
และการทาสีรั้วเนี่ยค่ะ ได้ค่ะ และการทาสีรั้วต้องมีฤกษ์ไหมคะ ทำได้เลยหรือต้องมีฤกษ์คะอาจารย์
ควรจะดูฤกษ์
ต้องมีฤกษ์นะคะ
เพราะเพราะเพราะการกระทำทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านก็ดี
ค่ะ
เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงก็ดีเกี่ยวกับทาสีก็ได้
ค่ะ
เพราะงั้นดูฤกษ์แล้วทำย่อมย่อมปลอดภัยฝ่า
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ดูฤกษ์แล้วทำ
ค่ะ
มันไม่ได้ละ เพราะงั้น บางที ดวงมันเฮงก็ลงตัวก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าดวงมันสะดุดเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะติดอสูรและทำให้มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมีสูงมาก
อ๋อค่ะ
ครับเพราะงั้นดูฤกษ์ไว้ดีที่สุด
ควรจะเป็นฤกษ์อะไรดี ค่ะ ควรจะเป็นฤกษ์อะไรดีคะอาจารย์
ดีที่สุดก็คือ เลิกคู่มิตร
ฤกษ์คู่มิตร
หรือเลิกปลอดภัย
ค่ะ ฤกษ์สี่มหาเทพก็ได้นะคะ
แล้วเลิกเลิกสีมาเทพไม่ควรทำ สีพาหะก็ไม่ควรทำ สีแม่ธาตุก็ไม่ควรทำ
โอเค เอ่อ เราก็เลือกเป็นฤกษ์คู่มิตรนะคะ
นะก็คือมีอยู่สองมีอยู่สองตัว ปลอดภัย หรือคู่มิตร
ค่ะ
อันนี้คือคือคือดีที่สุดครับ
ได้ค่ะ ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ